แม่ เป็นไงบ้างคะลูกสาว
รออยู่
อืมไม่ได้เจอมากี่วันแล้ว
สองวัน
อืมเป็นครั้งแรกที่แม่กับลูกจะได้เจอกัน อืม
ปลากองไฟผิงและย่างปลารับประทานคลายหนาวครับ หลังจากที่อากาศที่หนาวเย็นสลับกับร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวันส่งผลให้เด็กและผู้สูงอายุจังหวัดขอนแก่นเข้ารับการรักษาอาการเจ็บป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์และโรงพยาบาลขอนแก่นเพิ่มมากขึ้นจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และที่จังหวัดสกลนครอุณหภูมิเฉลี่ยที่ สิบหก องศาเซลเซียสท้องฟ้ามืดครึ้มลมกระโชกแรงส่งผลให้ชาวบ้านเจ็บป่วยนะครับโดยร้อยละเก้าสิบเป็นเด็กและคนชราขณะที่หมู่บ้านอยู่ริมหนองหานต้องก่อไฟผิงโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอโพนาแก้วโคกศรีสุพรรณและอำเภอเมืองสกลนครครับ อากาศทางภาคอีสานแปรปรวนเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับดูแลเด็กเล็กและผู้สูงอายุเอาไว้ด้วยครับ
คุณแม่หัดเดิน เนี่ยคลอดโนเบลแล้วก็เก็บแผล
จ้าคุ้นเสียงไหมคะ คุ้นเสียงไหมคะ โอ้คุ้นเสียงไหมคะ โนเบลคนเก่งของแม่เอ้ย โนเบลเอ้ย โอ้ โอ้ โนเบลเอ้ย โนเบลเอ้ยจ้า คุ้นเสียงเนาะ คุ้นเสียงไหมคะ คุ้นเสียงเลยโอ้ โอ้ โอ้ อืม
อืม ทาแป้งอาบน้ำสวย แต่งตัวอะไรแล้วแล้ว เสียผ้าให้เพิ่นเจ้าล่ะ